หัวหน้าเด้อ
ถือว่าเดียวไหมถือว่าเดียวไหม
อ่ะมา
เดียวนะ
มา
ไปเดี๋ยวจัดแผนเลยครับพร้อมแล้วก็ทวิตมาแล้วกัน
โอ้โหนอนตายไม่พักจะจัดแผนไงกันวันนี้
เท่าไหร่วะไอ้เต้น
สิบแปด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 
คือนอน
ไข่ต้มไปไข่ต้ม
นอนกันหน่อยดีกว่ามั้งพวกเรา
มามา
เราหมัดฝั่งเราหมัดกี่คนเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขาจัดเดี๋ยวพี่เขาจัดแผนก่อน
มา
ไอพวกสว่าง
คละใช่ไหมไอ้เต้น
มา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 
มันจะได้จำไม่ได้ว่าใครมีอะไร
มามามา
ไม่ตัดเยอะกว่า
มานี่มานี่มาคุยกันก่อนมาเดี๋ยวทีมหมัดกับทีมไม้แยกไปก่อนแยกไปแยกไปสองกลุ่มหมัดเอาหมัดแยกไปทางขวาผมเนี่ยขวาผมขวาผม
อ่าโอเค
อ่ะอ่ะแยกไปก่อนนะไม้ต่อไปทีมไม้ทีมไม้แยกไปตรงนี้ไม้ชูไม้ขึ้นมาเลยไข่ต้มไข่ต้มทิวแยกไปทางซ้ายครับไม้ที่พี่ชี้ไปเนี่ยไม้แยกไปเลยไหมไข่ต้มอย่าดื้อดิวะโอ้
น่าจะ
ดื้อทำไมวะเฮ้ยแยกทางซ้ายหน่อยทีมไม้อะเอาเอาเอา
ไม่มี
ชูไม้ชูไม้ขึ้นมาเอา
มันเป็นพวก
สนับสนับสนับขนเม่นกับซีโร่ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่อีกคนนึงใครอะ
หม้อแกงไง
หม้อแกงโอเคมาเดี๋ยวกูเล่นแผนเดิมไอเคเคตรงกลางกูกับสเก้ซ้ายพี่ขอขวานะสเก้สเก้อยู่ซ้ายโอเคปะซีโร่ซีโร่ซีโร่มากับกูทางขวาไอ้หม้อแกงอยู่ทางซ้ายคนไม่ตรงกลางช่วยเคไป
ชี้ก่อนนะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์เคลียร์เขาสองนาทีไปเอาข้าวแป๊บนึงสองนาที
มาสนับสนับไอ้อันนี้ต่อไปหมัดเปล่าหมัดเปล่าไอ้คนนี้ไม่เกี่ยวไปเลยโม่งไอ้เวนเพิ่งมาทีหลังฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
มาทีหลังยืนดูเลย
ครับครับครับ
ขอโทษทีขอโทษทีพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของเดี๋ยวให้ของมาต่อไปบิ๊กบิ๊กกับคนนี้คืออะไรอะชื่ออะไรครับ
หมัดหมัด
หมัดใช่ไหมบิ๊กบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กอยู่ทางขวานะคนนี้อยู่ทางซ้ายซ้ายคือซ้ายขวานี่หรอปะหมัดอ่าโอเคนะ
ซ้ายซ้ายฝั่งนู้นใช่ไหม
มาต่อไปไม้เอ่อไข่ต้มมาทางขวานี่มาอยู่ทางขวาพี่ไม่ได้เรียกชื่อใครอย่าต้องไม่ต้องมานะไข่ต้มมาทางขวาไอ้ภูมิมาทางขวาอ่าต่อไปอันนี้คือตัวหน้ากากมาหน่อยดิกูจำหน้าไม่ได้เลยวะ
อันนี้อันนี้เราอยู่ซ้ายใช่ปะแต่นี่ไปขวา
จำหน้าไม่ได้เลยนี่ใครบ้างวะเนี่ยอ๋อนัดใช่ไหมนัดอยู่ตรงกลางทีรี่ตรงกลางอ่าตรงกลางใช่ไหมแม็กอยู่ทางซ้ายแม็กไปทางซ้ายแม็กทางซ้ายพี่อ่าไอเดไอเดไอเดอยู่ตรงกลางกลางหลังกลางหลังนะแม็กไอไอเดอยู่กลางหลังอ่ะต่อไปคนนี้ไอบังบังทางซ้ายบังซ้ายไปกับแม็กเลยไปกับแม็กไปกับแม็กเออตรงกลางโอเคไอหัวแดงหัวแดงหัวแดงอยู่ตรงกลาง
จำตำแหน่งนี้ไว้นะ
จำตำแหน่งนี้ไว้นะอ่าตรงกลางไอไอเดเดเปลี่ยนเดเปลี่ยนเดอยู่ทางซ้าย อ่า
อย่านานแต่นานเขารอ
อ่ะต่อไปสองคนสองคนเนี่ยซ้อนห้าซ้อนสามคนข้างหน้านี่นะเห็นปะ
ได้ครับ
เออคือถ้าเกิดให้เขาพุ่งไปก่อนเลยแล้วนายคือดูดูว่าฝั่งไหนโถมอย่างเช่นสมมุติว่าเขาวิ่งมาทางซ้ายเยอะเราตัดไปทางซ้ายเลยถ้าเขาวิ่งไปทางขวาตัดไปทางขวาเลยนึกออกปะ
ได้ครับ
อ่าดูพยายามพยายามฟังฟังไม้ผมนะ
เดี๋ยวบอกทวิตพวกเอง
อ่าอ่า
เลยไปคุยเขาเลยเขา
พยายามฟังไม้ผมนะ
ทวิตนับเลยนะทวิตนับ
ให้เขามาเล่นซ้ายไม่ให้กูค้ำกลางให้ไหม
ไม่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 อย่าเปลี่ยนเสียเวลาไอ้สัส
โอเคนะเดี๋ยวพี่บอกว่าตรงไหนเยอะตัวเองตัวเองก็โถมไปนะสองคนเนี้ยโอเคปะ
โอเคครับ
โอเค
กูอยู่ขวาแล้วหมัดอ่ะ
จำทีมดีๆนะพร้อม
สนับมันอยู่ฝั่งซ้าย
มามาพร้อมพร้อมพร้อม
ไอ้รุจิอยู่ตรงกลางถือมีดถอดถอดเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงสีขาวตีนเปล่าข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยขวาขวากูซ้ายซ้ายกูแม่งอันนั้นว่ะไม้
สเกต
ฝั่งขวาระวังผู้หญิงดีๆผู้หญิงไม้
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเอาเปิดแล้วเอาไอ้ตากูก่อนเลยเค
ขี้หนึ่งขี้หนึ่งผมขี้ผู้หญิง
เคเคเค
เฮียสนับหมัดระเบิดตัวหมัดระเบิด
มาทั้งมันเคมาทั้งมัน
ขี้หนึ่ง
โทษโทษโทษ
อุ้ยพี่มี
เลยเลยสองคนเลยสองคนเลยสามคน
ไม่มีใครช่วยกูเลยสัตว์
ไอ้ขนเม่นไง
ติดอยู่ตรงกลาง
นี่มีดนี่มีดเอาเลยพี่จ่อย
เฮ้ยกูโดนกูโดนสนับอีกแล้วโอ้คนหน้าเอา
ใจเย็น
ตายตายตาย
มึงจะอะไรเนี่ย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นออกไปเลยครับ
เข้าซ้ายฝั่ง
อะไรอ่ะมึงก็พูดดีๆจะอะไรอ่ะ
น่าจะคนคำกลาง
ใจเย็นอย่าด่ากันอย่ากันอย่าด่ากัน
กูไม่เห็นมึง
อย่าด่ากันอย่าด่ากันอย่าด่ากัน
ผมอยู่หลังพี่ตลอด
โอเคต่อไปต่อไปคนฝั่งแพ้จากฝั่งแพ้นี่คือยกมือนะใครที่ตายแล้วยกมือเลยนะครับโอเคละ
ยกมือแล้วให้เดินออกไป
ยกมือแล้วออกไปเลยไปหนึ่งศูนย์ละ
พี่อะผมโดนแบนเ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 อาล็อกล็อกล็อก
กูไปตัด
จำตำแหน่งดีๆนะ
เฮียหมัดมือระเบิดสนับไอ้สัตว์
คิดเป็นโต๊ะจังเลยอ่ะ
ไอเต้นเมื่อกี้ชนะไหมไม่ได้ดู
ชนะชนะ
ผู้ชายอุ้ยใส่แว่นคูด้วยถอดเกิบด้วย
นึกว่าแบบไอ้เฮีย
ตัดผมอีกป่ะ
เฮียผู้หญิงตัวสูงได้ไงก็ไม่รู้นี่
คนบ้านเดียวกัน
เต้น
อะไรนะ
ไอ้แพ้ตัดผมอีกป่ะ
อันนี้แพ้ตัดเปลี่ยนกางเกงครับ
น้องขายน้องขาย
แต่ถ้าเราแพ้เราเสียเงินห้าหมื่นแล้วก็ปูนห้า
มามามาประจำที่ประจำที่ไอ้ขนเม่นมึงดูไอ้เคด้วยไม่ต้องรีบ
มือต้องไปเที่ยวแหละ
กูจะจำไว้เลยเฮียหมัดระเบิดนี่อย่านะไอ้สัตว์
เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ไม้มันเข้ามาไงกูเลยไปตัดไม้
มามาเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วมามามาลุยลุยพร้อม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 เฮ้ยไอ้ซีโร่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อยู่ขวาไง
ขี้หนึ่งขี้หนึ่งขี้ผู้หญิงคนเดียว
ไปหนีบังใหญ่
ขี้ตรงกูป่วยมันอีโมกูแล้ว
เสริงมีดอ้าวเชี่ยมันไม่ได้ใช้มีดหรอวะ
มีดมีดเขียนมีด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 
สนับขี้หนึ่งกูขี้สนับไปหนึ่ง
คอมเมนต์ชาโด
เอ้าไอ้แม็กขี้กูไอ้สัตว์
ตายนี่จะตายไอ้ถอดเสื้อตายแล้ว
ไม้ไม้เออต่อยต่อยต่อยมัน
ขี้สองขี้สอง
โทษเคโทษ
ชาโดออก
เลยตาเลยตา
เบิ้ลเบิ้ลอย่าเบิ้ล
เรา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 ชนะเราเรา
ผมเห็นพี่ไม่หลุดสักทีไงโดนสนับสนุนอยู่ผมเล่นแรกแม่งเลยสัตว์
โดนมีดอีโมสองรอบไอ้เหี้ย
ง่ายเลยเฮียแบบหวานเลยสัตว์ใช้คำว่าหวานเลยเฮีย
กูกริบ
เล่นง่ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยมือไอ้มือระเบิดมากูหนีก่อนเลยสัตว์
เหลือเหลือคนว่ายิ่งใหญ่
ฮะ
เหลือกี่คน
สนับ
เหลือเยอะ
สนับซ้ายทั้ง
ใช่ใช่
สนับซ้ายเยอะอันเนี้ยรอบเนี้ยมีมีดด้วยตัวหนึ่งซ้าย
มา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 
ซ้ายซ้ายเราอ่ะซ้ายฝั่งไอ้แม็กอ่ะสนับสอง
มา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 ประจำที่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 สองคนหัดเอาไว้นะอันนี้เผื่อเราแชร์อนาคตเฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนให้เขาพร้อมก่อนถอยมาก่อน
อนาคตเราอาจได้ฆ่ากันก็ได้
เขาดันมาแล้วเขาจะเริ่มดันแล้ว
ประจำตำแหน่งตัวนี้ก็พอครับกระจายได้แต่ประจำตัวนี้ตำแหน่งตัวนี้ก็พอมาเขาเดินแล้วเขาเดินแล้วมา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 พร้อมพร้อมพร้อมเขาเดินแล้ว
มานี่มานี่เซเก้มานี่
โอเค
ขวาดันหน่อย
กูเข้าขวานะเม็ดขวาโดนเยอะ
ซ้ายซ้ายไม่มีเลย
ไอ้เชี่ยรถเวียงเชี่ยเอ้ย
พี่เดพี่เดผมโดนล็อก
สวยสวยออกไปออกไปออกไป
บิ๊ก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 วนไปบิ๊กบิ๊กถักข้าเวลาไปกินเอาเฮียบิ๊กตาย
สวยแทงแทงแรกเลยแทงแรกเลย
ไม่ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้สไลด์แล้วแม่งยังโดนอีกอะ
พยายามอยู่
ไป
พี่เด
โดนสนับเสริงเฮียฝั่งนี้มันเล่นคู่กันสนับทิวทิว
ทิว เล่นง่ายแล้วเซเก้สนับตายแล้ว
สนับยังไม่ตายสนับเหลือยูจิเลยยูจิ
แม่งเอ้ยกูโดนไอ้ยูจิ
ทิวตัดทีทิว
นี่ยังโดนสนับต่อย
กูเล่นแก่เซเก้อยู่สองคนในเหี้ยฝั่งซ้าย
ก็ถ้าเกิดมันไม่มีก็จะเพิ่งไปโถมทางนั้นดี
ก็มึงเล่นอยู่สองคนก็มึงฉีกไปไกลไง
เออ
มันโถมมา
มันมันไม่ได้โถมเลยเว้ยแต่ซ้ายอะฉีกเข้ากลางกันหมดเลย
เออ
ฉีกแพ้เหี้ยก็มึงซ้ายเยอะไปไง
ไม่ได้เยอะเลยเอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยเนี่ยกูเห็นอยู่เมื่อกี้
อุ้ยไอสัตว์เอ้ย
เอาไหมเอาไหมมาเอาไหมเอาไหม
ก่อนทางนั้นอ่ะ
คือเมื่อกี้เราตรงกลางเหมือนฉีกไปขวาใช่ปะหรือว่าซ้ายเยอะวะ
ซ้ายฉีกไปกลาง
ซ้ายฉีกไปกลางสองคนใจเย็นนะสองคนตรงกลางแล้วใจเย็น
ไม่ไม่กลางฉีกไปขวากลางไม่มีคนเลย
นั้นเราอย่าทิ้งกันเยอะเว้ยเราไม่ควรทิ้งกันเยอะเมื่อกี้จบแล้วจบแล้ว
รีเลือดผมหน่อยยังไม่ตายโอเค
กูโดนสนับรัวอะไรเหี้ยมีคนตัดให้
ถ้าโดนซูนากิ้งออกไปเลยเว้ย
กูกิ้งกิ้งไม่ได้
คือเราไม่ควรเราไม่ควรแยกกันเยอะเว้ยเพราะหมายถึงว่าไม่ควรแตกกันเยอะอยู่แบบให้มันช่วยกันได้ช่วยได้พอระยะที่มันช่วยกันได้อะ
หมัดเก็บสามอ่ะอืม
อ่าเอาไปเอาไปถ่วงไปที่ไหนไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เต้นโพสสกอร์เลย
มาดูดีๆนะตำแหน่งดูดีตำแหน่งดีๆนะอย่าแยกกันเยอะเราพยายามอย่าให้มันกว้างเยอะ
ไอเมนเตรียมดูขวาขวามันโดนหนักเกินไอสัตว์เมื่อกี้
นั่นน่ะมีคนแยกออกมาไม่ต้องแยกไปตามมันเว้ยไปต้องไปต้องเข้าใครต้องเข้า
ออกเลย
เออกี่ไปหนึ่ง
เชี่ยมันดูด
โอ้
เลยนะยกมือเลยนะผมไม่รู้
อาวุธมันแบบ
ตัวตัวหัวตัว
ไอคนเนี้ยคนใหม่เพิ่งมาจากดาวเลย
ผู้ไปผู้
เชี่ยกูโดนโม
สลับไอ้นี่สลับ
เป็นตัว
ผู้หญิงสนับผู้หญิงสนับ
ตัวนี้สนับ
พวกกูบัมไม่คุ้ม
แทงเลย
โอ้โหโคตรเร็วโคตรโกโอ้โห
โอ้ย
ผมโหด
อ๋อปีกออกปีกออก
ตัวเดียวแล้วเนี่ย
หมดยัง
เฮ้ยทำไมกูเห็นไอ้หัวลิงถือปืนวะ
โอเคครบ
เดฟไปปะ
ตัดหน่อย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 
ตรงนี้เหลืออีกหนึ่ง
ไหนว่ามึงไปเล่นกันตรงไหนวะ
เออไกลจังวะ
ไกลเกินไกลเกิน
มันออกมันเหลือตัวเดียว
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
ไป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  เอ้า
มึงรู้ไหมมันลากอ่ะมันลากกูมาตั้งแต่ขวามันมาฝั่งเนี้ย
มันเหลือตัวเดียวไงกูเลยวิ่งตามบิ๊กมามาช่วยบิ๊ก
โคตรไกล
บ้านเราบ้านเรา
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ขวานะเมื่อกี้มันอยู่ขวาแม่งลากมาที่
กูกูงงตรงไหนวะเหี้ยแม่กูหันจอมากูเจอไอ้บิ๊กอยู่ฝั่งซ้าย
พวกมึงอย่าลากไปไกลเว้ยช่วยไม่ทันจริงๆเราไม่ต้องลากไปไกลนะเราแค่อยู่ในระยะที่เราที่สามารถเพื่อนช่วยเพื่อนได้อะ
ตอนแรกมันมันเหลือตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็นนิ่งๆไว้หน่อยไม่เป็นไรเราเหลือเยอะ
ลากไกลจริงๆก็มั่นใจนะว่าจะชนะ
ใช่
เมื่อกี้ตัวสุดท้ายแล้วใช่ป่ะเด
มันช่วยไม่ทันจริงๆถ้าลากไปไกลอะ
ไม่งั้นกูไม่วิ่งไปหรอก
มันมีเพื่อนเราโดนอยู่ไงตอนแรก
ขวาขวาอย่าเปิดระยะเกินไปถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยไข่ต้มไข่ต้มถอยมาหน่อยนิดนึงอย่าให้มันกว้างเกินไปอะมาเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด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 
ซ้ายมันโถมซ้ายซ้าย
โถมซ้ายซ้ายระวังซ้ายระวังกลางกลางเข้าซ้ายขวาอย่ามาเยอะเกิน
ขวาเยอะขวาเยอะไปเว้ยขวาเยอะไป
เฮ้ยระวังไอ้มือระเบิดสนับ
อุ้ยโทษ
สวย
ใครวะไอ้เหี้ย
ปล่อยเลย
ปล่อยไปปล่อยเลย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 
โอ้อะไรวะ
ระวังระวังน้องใจเย็นโอเคไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปโอ้ยโทษน้องสวยภูสวย
ตัวมือระเบิดเหลือน้อยแล้วโดนอีโมด
เมื่อกี้บังไม่อยู่
เหลือคนนึงเหลือเหลือสนับเหลือสนับเหลือสนับตายตายหมด
สิบเจ็ดสิบแปดนั่น
ประธานปัดคอ
ครับ
แพ้ไปตั้งแต่รอบไหน
ตัดเลือดจะเพิ่มเลือด
อ๋อ
ใช่เหรอไอ้บังแคสเหรอ
อืมเพิ่งมา
มันพลาดกันได้ชนะชนะ
ตอนนี้สี่สี่
ก็ไม่จำเป็นหรอก
ศูนย์ใช่ไหมพี่
จริง
ไอ้ควายสี่สี่ศูนย์ใช่ไหมตอนนี้
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
มาเราเยอะกันไกลเยอะเว้ยเราทำถูกแล้วเมื่อกี้
สี่หนึ่งกะจะไม่ให้เขาชนะเลย
มามาเดี๋ยวดูหน้าเข้าโถงฝั่งไหนเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเปิดแล้วมามามาบวกบวกบวก
มันยัดกลาง
มันจะทางซ้ายจะทางซ้ายกลางเข้าซ้ายกลางเข้าซ้ายกลางเข้าซ้ายกลางดันซ้ายกลางดันซ้ายตายตาย
ดูสเตลไอ้สัส
สิเก้มึงทำเหี้ยอะไรวะ
มีดอยู่ซ้ายสุดเลย
โอ้ยเชี่ย
ซ้ายเหลือเยอะ
ช่วยซ้ายหน่อยช่วยซ้ายหน่อย
กูมองวิ่งไปช่วย
เคโทษเลยไม้คนหนึ่งเลยไม้คนหนึ่งสนับสนับสนับอีกทีนึงอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึง
ตรงกลางเหลือตัวนึงสนับสนุนเพื่อนอยู่ไอทิว
กลัวละไอ้สัตว์
ดำนี่ใครวะใครวะ
แทงแทง
ทีเดียวตายทีเดียวตาย
อีกทีนึง
ไม่ตายวะไอ้เหี้ยแทงอีกทีนึงนะตีแล้วนะ
โอ้ยโทษ
สวิตเบสสามมาเกิน
โอเคเคลียร์ sorry บองบัง
มาประธานเคลียร์เลือดเหมือนเดิมเคลียร์เลือดเหมือนเดิม
สวิตเบสสามอ่ะ
โทษโทษโทษ
เพอเพอไปควักโทรศัพท์เมื่อกี้โดนสาวยับเลย
สวิตเบสสามพี่
วิ่งเข้ามานึกว่าจะสเตลเขาไอ้สัตว์
เร็วไม่ได้
ได้ถ้ากูต่อยแล้วมันมึนอ่ะมึงสเตลได้เว้ย
สเตลได้
ถ้ากดมันติดแล้วเมื่อกี้แต่มันกดไม่ติด
อืมไม่เป็นไร ไป
ครับว่าไงว่าไง
ซ้อมไว้ซ้อมไว้มาน้องตรงกลางนะเราเป็นจุดหลักเลยดูว่าฝั่งไหนมันโถมมาเว้ยถ้าเกิดมันวิ่งฝั่งซ้ายมือเราเยอะเราดันสู้เลยพอพอเข้าใจใช่ปะ
ครับผม
อ่าเราซ้อมไว้
ขอหมัดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วนะอย่ามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาเอาเอาซ้ายซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะไอ้ตะมา
เฮ้ยไปพักลบลบ
โอ้โหอัศวินรัตติกาล
อุ้ยเชี่ยทำไมเป็นเปิดแมป
อีโมสเสียก็อีโมเลยสนับสนับสนับเคกิ้งไป
ใครตายเราก็เดินออกมาเลย
ตาย
เฮียมีคนเล่นต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ไอ้ที่ยิงรอด
หมดปะยัง
เลยสองคนตายกี่เกมแล้ววะเนี่ย
หกหนึ่งไงจบแล้ว
หกแล้ว
ครบแล้วเนี่ย
หกหก
เราเล่นเท่าไหร่หกหรือเจ็ด
เจ็ดเจ็ดปะหกปะ
หก
ไม่ใช่ใครใครใครถึงเจ็ดก่อนชนะ
เราบอกหกเราบอกหกเราบอกหกไอ้สัตว์
ไม่หกก็นานแล้วไอ้สัตว์
มีคนหนีมีคนหนีไอ้เหี้ยมีคนหนี
ตามมาตามมา
มีคนหนีอ่ะมีคนหนีอ่ะ
ตามไปดีตามไปดีตามไปดี
ตามไปดีตามไปดี
เอานอกว่าซ่อนเลยเอานอกว่าซ่อนเลยไปดี
ไอ้สัตว์อย่าหนี
ปั๊มรถเลย
ไอ้สัตว์ไปไปไปร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าเจอร้านเสื้อผ้าเลยเจอร้านเสื้อผ้าเลยร้านเสื้อผ้าเลยตัวเองมามาร้านเสื้อผ้าเลยครับ
นั่นอะไรกันอะ
ไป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 
ไปไหนไปไหน
ไอ้สัตว์
เมื่อกี้เล่นอะไรกันเหรอครับ
วอสิบแปดสิบแปด
พี่ชายเขาทำอะไรเหรอครับ
วอสิบแปดสิบแปดครับ
อ๋อ
อาวุธอาวุธไงไปไปไปร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้ากลางเมืองไอสัตว์อย่าหนีกันไปเลยร้านเสื้อผ้ามาเลยเดี๋ยวนี้มาเลย
ไอ้ยี่บีดมันบีดมันบีดไอ้เหี้ย
ก็เหี้ยเลย